งที่วานนะครับมา
วานอะไร
เชิญครับ
วานแม่วานแม่
เชิญครับ
วานแม่ขอ
มามามาเข่ามาฟังเพลงนี่นักร้องเขาเสียวนักร้องส่งเข้าไปแกรมมี่ นักร้องฟังนักร้องแกรมมี่
ย้าย
อ่ะ
เอาไปนักร้อง
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา ดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามใจแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำไว้ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ทำไมถึงเสียใจ
เอานักร้องมาร้องเพลงบนหลังวานนะครับ เสียงจะได้ก้องกังวานไปทั่วโลก
ฝึกสมาธิไง
เป็นลูก
แทรกขึ้นแทรก
เอาห้ามแทรกนักร้องห้ามแทรกนักร้องมาดิเอาลองไปลองไปให้เขาใส่หัวน้ำนักร้อง
เอาลองไหม
รักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแตกลงไปใต้ทะเล
เย้เย้เย้